อิติปิโสวิเศษีอิสเศษีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอ so ิติปิโสวิเศษีอิสเศษีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตัง oui พุทธปิติอิอิติปิโสวิเศษีอิสเศษีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศเีอิิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเีอิิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเีอิิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโสวิเศษีอิสเศพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธภิติอิติปิโสวิเศษีอิอิสเศพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศเีอิอิสเศพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ